เมื่อกี้ตรงนี้ดิ้นใหญ่ๆนะนี่อ่ะโอ้ย เบลเลอร์เลยครับดู โอ้ย แต่ละตัว ดูนะทุกคน แม่ใส่ผักชีใส่ต้นหอมไปแล้วหอมฟุ้งเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะ นี่ครับทุกคน แม่ขาวสาดขึ้นคาดเลยนี่ เนี่ย เราจะเลือกปลดแต่ปลากระบอกกับปลาหมอเทศก่อนนะพวกปลาเล็กๆก็ให้มันติดคาอวนไว้ก่อนครับ ล้อมวงเมื่อกี้ดูหนึ่งกะละมัง นี่อีกกะละมังครับ แม่ไม่น้อยไม่น้อยทุกคน ปลาแบบนี้ไม่ต้องเสีย ค่าลูกพันธุ์ครับเขาเข้ามาเอง แล้วก็พอมาอยู่มาโตในบ่อเรานี่จับขายได้สบายๆเลยครับ ปลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มล้อมกันใหม่ครับ ล้อมไปด้วยเพราะว่าเราต้องรอให้น้ำแห้งครับ พอได้ประมาณนึงแล้วเนี่ยก็จะเอาขึ้น ไปข้างบนครับจะเอาไปแช่ไว้ก่อนเดี๋ยวปลาจะเสีย นะ มาข้างบนนี่ก็จะเป็นหน้าที่ของแม่บ้านแล้วนะ คัดปลาแยกปลาขายครับ <laughs> จะติดปูด้วย บ่อน้ำเค็มแบบนี้มันก็จะมีทั้งปูทั้งปลาครับผม สดๆครับ ปลากระบอก ใหญ่ ใหญ่แบบ ใช้ตลาดก็หาขายยากครับแบบนี้นี่โอ้โห ใหญ่ดีจริงๆนี่ แต่ละตัวครับ ปูก็พอมีนะครับปู ส่วนกุ้งก็พอได้ครับ เดี๋ยวน้ำแห้งดีๆเนี่ยจะจับได้กันอีกเยอะเลยตอนนี้ จับยังได้ไม่มากครับเขาติดอวนนี่กุ้ง กุลาดำ นี่ มีหมดครับกุ้งหอยปูปลาในบ่อนี้ คัดแต่ละอย่างเนี่ยแช่แยกกันไว้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นปลาหมอเทศแล้วก็มี นวลจันทร์นวลชวีใหญ่ๆอยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวเวลาขายจะได้คัดออกง่ายๆแล้วรายได้หลักๆเนี่ยก็จะมาจาก นี่ครับ ปลากระบอกเยอะมาก รายได้หลักที่แทบไม่ต้องลงทุนเนาะ ดู แหม ดูครับ โลเป็นร้อยนะปลากระบอกครับ ปลาเป็นปลาที่มีราคาครับผม เดี๋ยวเราจับกันเรื่อยๆทุกคน เราเอาอวนขึ้นไปสางแล้วรอบนึงครับแล้วรอบนี้เนี่ยเราจะ ล้อมกันอีกสักวงสองวงครับผมดูว่าจะติดปลาอะไรเพิ่มบ้างครับเดี๋ยวลงไปชมด้วยกัน โอ้โหดูครับ ล้อมนี้ติดเต็มเลยนี่ เมื่อกี้ตรงนี้ดิ้นใหญ่ๆนะนี่อ่ะโอ้ย เบลเลอร์เลยครับดู โอ้ย ตัวนี้เท่าแขนเลยนี่ แม่แล้วก็มีปลาใบขนุนนั่นน่ะ แม่ใหญ่จริงๆครับปลากระบอกเนี่ย แล้วก็ติดยาวกันไปเป็นแถวเลยนุ่น เนาะ โอ้ ยังอยู่อีกมากครับผม คู่ใหญ่เลยตรงเนี้ย
ใช่
โอ้ ไก่ด้วย กุ้งก็มีติดเรื่อยๆนะพี่นะ
ใช่
ใหญ่ดีก้นนี่ดูกุ้งนะ โอ้ย กุ้งขาวนะนี่
ใช่
กุ้งแบบนี้นี่มันเข้ามาตอนเราดันน้ำเข้าบ่อนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้เอาลูกพันธุ์มาปล่อยนะครับเป็น
ของธรรมชาติ
เข้ามาจากคลองธรรมชาติอะเข้ามาอยู่ในบ่อมันก็โตอยู่นี่ครับ
เข้าเอง
แม่ตัวใหญ่ดีเกิน จับแบบเนี้ยเราดูดน้ำแห้งยังไงก็จับไม่หมดนะพี่เนาะกุ้งเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้เราต้อง
ใช่ ใช่ แทง
คอยมาส่องแทงเอาเนาะ
เดินแทงเอา
โอ้
ไม่งั้นไม่หมด
ปลาเยอะกุ้งเยอะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบ่อเนี้ยเลี้ยงปูนะพี่จับไปสักคราวนึงแล้วนะปูเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็มาจับปลาตลบหลังอีกทีครับ
ใช่
จับปลาจับกุ้งตลบหลัง
ผลค่อยได้
อันนี้เป็นกำไรจากต้นทุนจากเลี้ยงปูใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ดู มันกุ้งมันอยู่ในบ่อปูมันก็กินอาหารที่เราขุนปูขุนอะไรเนี่ยนะ ก็โตไปเรื่อยครับ โอ้ดูติดเป็นแถวเลย เนี่ย โอ้ แต่ละตัว แหม ดูครับ ใหญ่ดีเกิน อดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นฝั่งไป แช่ไว้อีกครับ เที่ยวปลดเที่ยวล้อมเที่ยวปลดเที่ยวล้อมเรื่อยๆครับผม กุ้งที่อยู่ในบ่อเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนี่ยครับแหมกุ้งขาวตัวใหญ่ๆดีเกิน นี่ ก็วันนี้ช่างณเดชพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์นะครับ สูบบ่อจับ กุ้งจับปลาจับปูเนาะ บ่อ เลี้ยงกุ้งบ่อเลี้ยงปูบ่อน้ำเค็มนะครับ หลายคนอาจยังไม่เคยเห็นวิธีการ วิถีแบบนี้ช่างณเดชก็มานำเสนอให้ชมเนาะ ก็พอเราเอาปลาขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็จะมาส่งต่อที่แม่บ้านนะครับ <laughs> ก็จะ แพ็คถุงชั่งเตรียมออกขายกันครับ คนจับก็จับไปคนขายก็แพ็คถุงขายไปครับผม
อันนี้อะไรอะไร
ปลากระบอกแบบนี้นี่เราทำกี่ราคา3ราคาใช่ไหมครับนะ100 120
104
100 120 104ครับ
ตัวขนาดนี้140จ้า
ตัวใหญ่ๆก็แพงหน่อย
ต่อ YouTube ไปแล้ว
<laughs> ตัว
เนี่ยตัวใหญ่ๆสวย
ใหญ่ๆก็สูงหน่อยเล็กๆก็ถูกหน่อยครับผม วันนี้มาชมวิธีการจับปลาบ่อน้ำเค็มกัน ชั่งเป็นถุงละโลละโลคัดไซส์ครับนี่ขายง่ายใครอยากได้ถุงไหนก็หยิบเอาเลย ปลาสดๆครับแม่ ส่วนชุดนี้ขึ้นมาใหม่ๆครับ ยังไม่ได้ดองน้ำแข็งเลย นี่ หรู ฝูงปลากระบอก ก็เดี๋ยวช่างณเดชจะอุดหนุนแอดนะเอาปลากระบอกเนี่ยครับไปทำเมนูกันดูสดๆได้เนาะ อันนี้เป็นกำไรจากการหลังจากจับปูนะแอดเนาะ แหม เป็นรายได้พิเศษครับที่เข้ามาอยู่ในบ่อเองอ่ะไม่ได้ หาลูกพันธุ์มาปล่อยครับ ดูแต่ละตัวเนี่ยไซส์ที่บอกว่า140ก็ดูทุกคน ข้อมือครับ เล็กมาหน่อยก็ถูกหน่อยอย่างนี้ก็สักโลละ100นี่ ปลาสดๆครับ ก่อเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันเอาหอมกับกระเทียมซอยลงไปเจียวนะยาย
จ้า
ครัวพื้นบ้านของเราวันนี้นำเสนอเมนูจื้อปลากระบอกครับผม เมนูนี้นี่ที่บ้านชอบกินมากๆนะ และได้ปลากระบอกใหญ่ๆมานี่ต้องจัดครับ เจียวหอมกับกระเทียมเนี่ยให้สุกเหลืองนะยาย
จ้า
จากนั้นเติมน้ำใช่ไหม
จ้า
ตั้งน้ำให้เดือดนะยาย
จ้า
จากนั้นยายจะปรุงรสก่อนใช่ไหม
จ้า
ใส่
ชูรสจ้า
ชูรสครับ
ผงปรุงรส
ตามด้วยผงปรุงรส
น้ำปลาจ้ะ
เครื่องปรุงมี3อย่างใช่ไหมยาย
จ้า
เครื่องปรุงจื้อปลากระบอกยายมีเท่านี้ครับ จากนั้นเอาปลากระบอกลงครับนี่ ไม่ปลากระบอกที่ช่างเดชพาทุกคนไปจับมานะ ล้อมอวนจับมากันตัวใหญ่ๆครับที่บ่อ พี่จอร์ดกับ บ่อแอดนะ ไม่ สดๆครับ แล้วคุณยายมี เขาเรียกอะไรตรงนี้ ไส้มันเหรอ
ใส่มันจ้ะ
ไส้มันพุงมันเนาะ
จ้ะ
เอานี่
ใส่มัน
มีไข่ด้วยใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็จะตั้งทิ้งไว้ให้น้ำเดือดครับให้ปลาเริ่มสุกครับผมแล้วเดี๋ยวมาชิมรสกัน ชิมรสใช้ได้แล้วใช่ไหมยาย
จ้า
อร่อยแล้วเหรอ
จ้า
ปิดท้ายใส่ผักชีฝรั่งกับต้นหอมซอยใช่ไหมยาย
จ้า
ใส่เครื่องหอมก็เป็นอันเสร็จนะครับ ดูนะทุกคน แม่ใส่ผักชีใส่ต้นหอมไปแล้วหอมฟุ้งเลยครับ นี่เนื้อเป็นตอนๆนะ แบบนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมยาย
จ้า
จื้อปลากระบอกใหญ่ครับผม มาทุกคน ดูครับดูความมันของมันปลากระบอกมันจะมันมากนะฤดูนี้นะยาย
จ้า
อ่ะเดี๋ยวมาลองชิมกันครับผม คุณยายลองนะมาร้อนๆครับ คุณยายจัดไข่เลยใช่ไหม เป็นไงยาย เมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูพื้นบ้านทางบ้านเราทางนี้เลยใช่ไหมยาย
จ้า
ก็ปลาจื้อเนี่ย ถือว่าทำแล้วทุกคนชอบเนาะ
จ้า
ปลากระบอกใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยบ้านเราจะนึกอยู่2เมนูเนาะต้มส้มกับต้มจื้อนะยาย
จ้า
อ่ะใครชอบที่เราพาไปหาวัตถุดิบ พื้นบ้านนำมาทำเมนูบ้านๆแบบนี้เนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะยาย
จ้า
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
บายบาย